Crypto Top Trend วันนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะครับโดยเฉพาะวันนี้ผมจะเน้นเป็นในส่วนของข่าวสารรอบโลกของตัวโลกคริปโตเนาะแล้วก็จะพูดถึงเรื่องของการพิจารณาคดีของ Do Kwon นะที่ผ่านมาแล้วกว่า สาม วันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ในส่วนของ outflow นะครับหรือว่าเม็ดเงินที่หลั่งไหลเข้ามาในส่วนของ Bitcoin เนาะโดยเขาบอกว่าตอนนี้ครับมีเม็ดเงินหลั่งไหลรวมกันแล้วสุทธิเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบสาม ล้านดอลลาร์ในแต่ละวันเนาะโดยเฉพาะในส่วนของตัว Bitwif Invest เนี่ยเมื่อวันนี้เองครับมีการไหลเข้าที่มันค่อนข้างแข็งแกร่งที่ หกสิบเจ็ด ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับโดยเฉพาะล่าสุดนะครับวันที่ ยี่สิบแปด มีเม็ดเงินหลั่งไหลเข้ามาที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ล้านดอลลาร์นะครับและถ้าเกิดว่าเราเทียบเป็นปริมาณของ Bitcoin เนาะก็อยู่ที่ สองพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ดจุดเก้า นะครับประมาณนี้เนาะอ่านี้ก็ถือว่าเป็นในส่วนของตัวการไหลเข้ามาของเงินทุนเนาะก็ยังเป็นบวกอยู่นะยังไม่ได้เป็นตัวแดงนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีเพราะว่ามันก็เข้าใกล้ในส่วนของวันหยุดเสาร์อาทิตย์แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ที่มันจะไม่ได้แบบหวือหวาอะไรมากนะครับจะอยู่ที่ระดับราวสองร้อย สามร้อยนะครับอาจจะไม่เกินห้าร้อยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยก็อาจที่จะมีขึ้นมาบ้างประมาณ สามร้อย ห้าร้อย ขึ้นหรือบางทีอาจจะมีในส่วนของหลักพันล้านดอลลาร์เข้าไปเลยนะอันนี้ก็แต่เราก็ไม่ต้องกังวลครับถึงแม้จะเข้าน้อยเราก็ยังเห็นในส่วนของตัว Bitcoin Flow นะที่มันเป็นในส่วนของการสะสมของ Bitcoin เนาะที่เจ้าเนี่ยเขาสะสมมากขึ้นเรื่อยๆเนาะก็ยังไม่มีที่ท่าว่าจะแผ่วเลยนะเพื่อนๆสามารถดูได้ตามสีได้ว่าใครสะสมเนี่ยมีแนวโน้มเท่าไหร่ถ้าเกิดในส่วนของตัว BlackRock ก็จะเป็นสีดำก็ค่อนข้างที่จะเยอะๆพอสมควรนะอาจจะมีพวก Fidelity อะไรบ้างรองๆลงมานะก็ไหลตามนี้ไปก็ถือว่ายังสะสมเป็นปริมาณที่แข็งแกร่งอยู่นะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราเทียบเป็นในส่วนของตัวเม็ดเงินเนาะก็โอ้โหแตะไปเป็นแบบยอดภูเขาแบบชันๆเลยนะไม่เห็นทีท่าว่าตรงไหนจะเป็นยอดเขาเลยอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องดีนะครับที่เข้ามาเป็นสีสันในส่วนของโลกคริปโตนะหมายความว่าตอนนี้เจ้าใหญ่เนี่ยเขายังไม่หยุดเก็บนะยังคงเก็บแล้วก็ยังคงในส่วนของซื้อ Bitcoin Spot อี ที เอฟ ต่อไปเรื่อยๆนะครับแต่ถึงแม้ว่าเม็ดเงินจะหลั่งไหลเข้ามาเนาะแต่ในส่วนของตัว Bitcoin เนี่ยก็ได้บวกขึ้นมานิดหน่อยถูกไหมครับอาจจะไม่เยอะนะครับแต่ว่าหลังจากนี้เขาก็ได้ติดลบลงมาแล้วที่ประมาณ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ เนาะเหรียญอื่นๆก็ยังมีบวกบ้างนะแต่จะมีในส่วนของตัว Bitcoin แล้วก็ Ethereum ที่ติดลบอยู่นะครับเพราะว่าถึงแม้ว่ามันเข้าใกล้ในส่วนของวันหยุดแล้วนะครับแต่ว่า Bitcoin ถ้ามันยังไม่ลดลงไปต่ำกว่า เจ็ดหมื่น แล้วยังสามารถยืนอยู่ที่ เจ็ดหมื่น ได้ในวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยคือไม่ได้ลงไปแรงกว่านี้นะครับคือไม่ได้โดนเทลงไปวันนี้ก็ถือว่าที่เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมแล้วนะครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะเป็นอะไรที่ไม่ค่อยได้มีการซื้อการขายสักเท่าไหร่นะก็คือว่าคนเขาไม่นิยมในส่วนของเล่นตลาดในช่วงนั้นคือฝั่งอเมริกาเขาไม่ได้เปิดอะเนาะ และไม่ใช่แค่ Bitcoin เท่านั้นนะครับที่มีความคึกคัก แต่ก็ล่าสุด Fidelity นะผู้จัดการทรัพย์สินมูลค่า สี่จุดห้า ล้านล้านดอลลาร์ก็ได้ยื่นแบบฟอร์ม เอส หนึ่ง สำหรับตัว Spot Ethereum ETF แล้วก็พร้อมที่จะทำการเดิมพัน คือพร้อมที่จะทำการทำให้มันเป็นในส่วนของตัวเหมือน Spot Bitcoin ETF นะก็คือคล้ายๆกันแบบฟอร์มอะไรทุกอย่างยื่นเหมือนกันเนาะสิ่งนี้เองจะมาภายในกลางปีหรือว่าปลายปีอย่างที่เขาคาดการณ์ไว้หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันต่อไปนะครับว่าเนี้ยมันสามารถเกิดได้เร็วเหมือน Bitcoin ไหมเพราะว่า Bitcoin เป็นตัวเบิกทางเลยถูกไหมครับกว่า Bitcoin จะได้รับอนุมัติเนี่ยค่อนข้างที่จะนานนะแต่ถ้าเกิดว่า Bitcoin ทำได้ดีนะ Ethereum อาจจะไม่นานเหมือน Bitcoin ก็ได้ เพราะว่ามันมีตัวอย่างให้ดูแล้ว ซึ่งก็บอกโอเค Bitcoin มันทำได้แบบนี้ Ethereum ก็มีศักยภาพไม่แพ้กันนะก็อนุมัติก็อาจจะผ่านเร็วกว่า Bitcoin ก็ได้ หรืออาจจะต้องรอดู Bitcoin ไปยาวๆก่อน แล้ว Ethereum ถึงจะผ่านหลังจากนั้น อันนี้ก็ไม่น่าที่จะเป็นแบบนั้นเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามาทำได้ดีก็คงที่จะมีการเปิดขึ้นมาเรื่อยๆแหละนะครับเพื่อที่จะให้คนที่เขาต้องการ Ethereum Spot ETF เนี่ยได้ใช้บริการบริการนี้นะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับกลตเนาะขึ้นอยู่กับเขาเลยนะครับอ่าแล้วสำหรับใครนะครับที่กำลังกังวลกับความผันผวนของโลกคริปโต แล้วก็กังวลว่าเหรียญที่ฉันถือเนี่ยมันไม่ขึ้นสักทีนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญเอาคอยตัวไหนก็แล้วแต่เหรียญ Bitcoin ที่มันขึ้นลงสวิงแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหมันไม่ไปไหนมันไม่ได้รวยสักทีหรือว่ามันไม่ได้กำไรสักทีผมอยากจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับตัว มิสเตอร์ ฮันเดรด เนาะซึ่งเป็นเจ้ามือที่ทุ่มเงินซื้อ Bitcoin หนึ่งร้อย บี ที ซี ทุกวันจนติดอันดับที่ สิบสาม ของโลกเนาะอ่าสิ่งนี้นะครับมันก็ได้รายงานออกไปก่อนนั้นนี้แล้วนะครับคลิปที่ผมทำไปอ่าเดี๋ยวจะพามารู้จักในส่วนของตัว มิสเตอร์ ฮันเดรด เนี่ยคือเขาได้ฉายานี้เพราะว่าเขาเนี่ยทำการสะสมตัว Bitcoin นะครับทุกๆวันนะวันละหนึ่งร้อย Bitcoin หรือครั้งละหนึ่งร้อย Bitcoin นะซึ่งตามรายงานครับเขาบอกว่าเนี่ยเขาเนี่ยได้ถือหรือว่าซื้อ Bitcoin อย่างน้อย หนึ่งพัน บี ที ซี หรือคิดเป็น ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ Bitcoin ทั้งหมดของกองทุน ETF นะที่ติด สิบ อันดับแรกครับที่ทำการเทขายมายังตลาดเนาะซึ่งเขาก็ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ที่มีการอนุมัติในส่วนของ Bitcoin Spot อี ที เอฟ เนี่ยเขาก็ทำการซื้อซื้อมาเรื่อยๆคือปกติเขาก็ซื้อก่อนหน้านี้อยู่แล้วถูกนะครับอ่ะเขาซื้อมาตั้งแต่นู่นเลยครับที่ เอฟ ที เอ็กซ์ ล่มสลายซื้อมาซื้อมาแต่จริงๆแล้วตามรายงานที่เขาสืบไปก็คือว่าจริงๆแล้วตัวคุณ มิสเตอร์ ฮันเดรด เนี่ยเขาก็ได้ซื้อ Bitcoin ตั้งแต่ที่เรารู้จักในส่วนของหน่วยของคำว่าซาโตชิคือเริ่มสะสมตั้งแต่นู่นเลยที่มันเป็นแบบปี สองพันสิบเก้า คือเรารู้จัก Bitcoin แบบหน่วยย่อยๆที่มันไม่ใช่หนึ่งอะครับก็คือเราเรียกแบบนั้นว่าซาโตชิอย่างเช่น สิบห้าซาโตชิยี่สิบซาโตชิคือมันจะมีเลขศูนย์นำหน้าแต่ว่าเราจะเรียกให้มันแบบสั้นๆคือทศนิยมไม่เยอะก็จะเรียกใช้แบบนั้นถูกไหมอ่ะแต่ที่นี่ครับเขาก็บอกว่า กระเป๋าเนี่ยมันไม่ใช่กระเป๋าของกองทุนของเจ้าใหญ่ๆในส่วนของกองทุน อี ที เอฟ ของสหรัฐอเมริกาแน่นอน ซึ่งเขาบอกว่าตอนนี้เขามีข้อมูลกองทุน หรือว่ามีข้อมูลกระเป๋าของ อี ที เอฟ ของอเมริกาของสหรัฐอเมริกาทั้งหมดแล้ว แต่ มิสเตอร์ ฮันเดรด เนี่ยเขาก็ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ตัว อี ที เอฟ ในพวกนั้นนะครับ เขาก็ยังเดินหน้าสะสม Bitcoin ไปเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าราคา Bitcoin เนี่ยมันจะพุ่งไปทะลุ หนึ่งหมื่น เอ่อ เจ็ดหมื่นสองพัน เจ็ดหมื่นสามพัน เขาก็ยังซื้อซื้อซื้อเรื่อยๆแบบนี้ตลอดมา อันนี้บ่งบอกเลยครับว่าถึงแม้ว่าราคามันจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ครับ ถ้าเกิดว่าเราสังเกตคือเขาน่าจะเชื่อมั่นในส่วนของ Bitcoin พอสมควรนะ ที่เขาทำการซื้อแบบนี้โดยที่ไม่สนราคาเลยคือ ดี ซี เอ มาตลอด ถ้าเกิดว่าเราดูจากที่เขา ดี ซี เอ มาตั้งแต่ เอฟ ที เอ็กซ์ ล่มสลายแล้วเขาซื้อแบบนี้ทุกๆครั้งทุกๆครั้งมา ยังไงเขาก็ได้กำไรเหมือนกับเหมือนเช่นเดียวกับตัวคุณไมเคิลเซลเลอร์เนาะอ่ะอันนี้ก็ถือว่านำมาฝากกันเพราะว่าถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าโอเคเหรียญเราไม่ไปเลยเหรียญเรามันนิ่งมากเลยเหรียญเรามันไม่ขยับเลย ก็ให้ลองลงทุนในส่วนของตัวการลงทุนแบบ ดี ซี เอ นะ ถ้าเกิดว่าใครหาจังหวะการเข้าได้แบบไม่เก่งเนาะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นก้าวสำคัญนะของการพัฒนา มันก็เพิ่มความสะดวกสบายขึ้นมามากเลยสำหรับ Google ก็ได้ปล่อยตัวฟีเจอร์ใหม่นะครับสำหรับการค้นหายอดคงเหลือในกระเป๋าเงินคริปโตนะสำหรับในส่วนของตัว Bitcoin Fantom Arbitrum แล้วก็อื่นอะไรพวกนี้นะ ซึ่งสิ่งนี้เองนะครับในส่วนของ Google เนี่ยเขาก็ได้เพิ่มแล้วก็อนุญาตให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถตรวจสอบยอดคงเหลือในกระเป๋าบนเครือข่ายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Bitcoin Arbitrum Avalanche Optimism Polygon อะไรพวกนี้นะครับ ต่อไปเพื่อนๆก็สามารถไป search หาได้นะ ถ้าเกิดว่าเขามีการอัปเดตขึ้นมานะครับ แล้วก็กำลังจะทยอยทยอยอัปเดตเครือข่ายอื่นเพิ่มเรื่อยๆนะ สิ่งนี้มันดียังไงครับ สิ่งนี้มันดีตรงที่เราสามารถที่จะค้นหาหรือว่าตรวจสอบข้อมูลได้โดยที่ไม่ต้องไปกดเข้าแอปในส่วนของตัวที่เราติดตั้งไว้บางทีบางคนอาจจะไม่คล่องถูกไหมอาจไปกดส่วนขยาย กดเข้ารหัสนั่นนี่นู่นนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่มันสะดวกสบายมากขึ้นเนาะ สิ่งนี้ก็เป็นการตอกย้ำว่าตอนนี้โลกคริปโตเนี่ยได้ขยายใหญ่ออกไปแล้วหลังจากที่ในส่วนของตัว Bitcoin Spot ETF ได้รับการอนุมัติ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้มีการกล้าโฆษณาหรือว่ากล้าเปิดตัวฟีเจอร์แบบนี้ออกมาถูกไหมครับ เพราะว่ากลัวโดนทางกลตเล่น แต่ตอนนี้นะครับ Google เอาพวกนี้เข้ามาแล้ว สามารถโฆษณา Bitcoin ในส่วนของ Google Facebook อะไรพวกนี้ได้แล้วนะครับ เจ้าต่างๆเขาก็ยิง ad ยิงอะไรพวกนี้ นั่นหมายความว่ามันจะเข้าถึงในส่วนของผู้บริโภคมากขึ้น ความสะดวกสบายบางคนที่ไม่ถนัดในส่วนของการใช้กระเป๋าของเว็บ สาม การใช้ในส่วนของ MetaMask Trust Wallet อะไรพวกนี้ หรือว่าอาจจะไม่สะดวกในการกดเข้ารหัส หรือว่าเราอาจที่จะ อยู่ในที่สาธารณะอะไรพวกนี้อาจจะไม่ได้แบบต้องการอยากให้ใครรู้หรืออะไรก็แล้วแต่ครับ เราสามารถหาในส่วนของยอดคงเหลือหรืออะไรพวกนี้ หรือว่าที่อยู่ของกระเป๋าได้จากหน้า search ค้นหาของ Google อันนี้ก็ถือว่าดีนะสำหรับใครที่นึกภาพไม่ออกครับ ก็ลองนึกภาพในส่วนของการ search หาข้อมูลแล้วมันขึ้นข้อมูลแบบที่เราต้องการขึ้นมาให้ อันนั้นนะครับก็คือว่าจะคล้ายๆกันนะครับอ่ะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปพูดถึงในส่วนของตัวคดีของ Do Kwon นะครับ เรามาพูดในส่วนของตัวคุณคุณ Sam Bankman-Fried นะครับ ผู้ก่อตั้ง เอฟ ที เอ็กซ์ กันก่อนเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ตัวของคุณแซมเนี่ยเขาก็ได้ถูกศาลตัดสินจำคุก ยี่สิบ ปีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็ เขาเนี่ยก็ได้ถูกพิพากษาอยู่บนชั้นข้างบนของตัว Terra ที่กำลังเข้าไปต่อสู้กันในชั้นศาลนะก็คือคุณ Sam Bankman-Fried ก็อยู่ชั้นบนเนาะซึ่งตึกมันมีหลายชั้นในส่วนของพิพากษาเนาะก็วันเวลาเดียวกันเลยนะครับก็คุณ Sam Bankman-Fried ก็ถูกจำคุกไปอันนี้ก็เป็นอะไรที่ไม่เกินความคาดหวังเนาะเพราะว่าเขาอ่ะก็โดนเกริ่นๆมาแล้วแหละว่าจะโดนคดีอะไรบ้างนะครับแต่ก่อนหน้านี้เขาบอกว่าจะมีการจำคุกถึงประมาณร้อยปีอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ถึงเนาะเพราะว่าเขาเนี่ยทำการทยอยคืนเงินนะครับแล้วก็รับผิดชอบความเสียหายขึ้นไปบางส่วนแล้วอาจจะได้มีการลดหย่อนโทษจนเหลือประมาณยี่สิบปีอันนี้ได้เนาะ อาทีนี้เราก็มาอยู่ในส่วนของตัวคดีของ Do Kwon Terra แล้วก็ วันนี้ก็เป็นวันประมาณวันที่สามวันที่สี่แล้วเนาะที่กลตเนี่ยพยายามอย่างเต็มที่นะที่จะ คัดค้านแล้วก็กล่าวโทษในส่วนของตัว เดนิชินแล้วก็ตัว Do Kwon เนาะซึ่งหลักฐานที่เขาออกมาเนี่ยก็มันไม่สามารถที่จะมีน้ำหนักแล้วก็สามารถกล่าวโทษในส่วนของ Do Kwon ได้นะแล้วก็ไม่สามารถชี้ให้เห็นได้ชัดว่า Do Kwon ทำความผิดอะไรอย่างงี้เนาะซึ่งเขาบอกว่าการฉ้อโกงนะครับกับการล้มเหลวเนี่ยก็คือมันมันแตกต่างกันนะคือเพราะว่าคือฉ้อโกงคือพยายามที่จะเอาเงินของลูกค้าไปนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าทำคือมันล้มเหลวเนี่ยคือมันไม่ใช่การฉ้อโกงคืออันนี้คือเขาไม่สามารถที่จะชี้ชัดตรงนี้ได้ซึ่งเรื่องนี้นะครับมันยังไม่สรุปเนาะซึ่งก็ยังนะครับที่ทำการเอ่อสืบคดีกันมาเรื่อยๆเนาะยังที่จะใช้ทนายความแล้วก็เบิกพยานคณะลูกขุนนั่นนี่นู่นเขาก็ไปทำการให้คำปากคำแล้วก็ให้ข้อมูลกันเรื่อยๆเนาะซึ่งก็เป็นวันที่สี่แล้วซึ่ง การพิจารณาเนี่ยก็จะดำเนินต่อไปจนถึงประมาณวันที่สิบแปดนะถ้าผมจำไม่ผิดเนาะอ่ะเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันมีข้อสรุปยังไงนะครับผมจะเอามาเล่าแล้วก็สรุปให้เพื่อนๆฟังนะซึ่งอันนี้ครับผมติดตามมาสามวันแล้วแต่มันยังไม่สรุปเนาะถ้าเกิดว่าเราเล่าไปเนี่ยอาจจะไม่ได้องค์ประกอบครบถ้วนหรือว่าอาจจะมีการคลาดเคลื่อนอันนี้เดี๋ยวผมรอให้คดีมันจบก่อนนะครับในส่วนของพิจารณาคดีรอบนี้แล้วก็ค่อยมาสรุปให้เพื่อนฟังอีกทีหนึ่งแต่ว่าคดีนี้ผมคิดว่าไม่น่าจะรอบเดียวจบน่าจะต้องมีหลายๆรอบเนาะเพราะว่าในส่วนของตัว เอ็กซ์ อาร์ พี พวกนี้ก็เจอหลายรอบเนาะส่วนของคุณแซมก็มีการพิจารณาหลายรอบเหมือนกันนะครับแล้วก็มาถึงรอบสุดท้ายรอบนี้อันนี้ Terra เนี่ยก็น่าจะอีกประมาณน่าจะไม่ใช่รอบเดียวอาจจะมีสักสองรอบสามรอบน่าจะจบอะไรประมาณนั้นนะอ่ะโอเคนะครับถ้าเกิดว่ามีคำพูดได้ยังไงเดี๋ยวผมจะนำมาฝากแน่นอนครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ